สวัสดีค่ะ วันนี้มารับชมบรรยากาศบ้านๆนะคะ บรรยากาศบ้านๆแต่น่าเที่ยวนะคะ ทุกคนดูองุ่นดำนะคะ ดูองุ่นดำนะคะ นี่ ไหนลองชิมดูเด้ อือหือ หวานฉ่ำเลยค่ะ อือหือ สดๆกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะ สดๆกว่านี้ไม่มีแล้วองุ่นดำหวานเจี๊ยบเลยนะคะเนี่ย อือหือ ทุกท่าน เก็บกินได้เลยนะคะ มารับชมด้วยกันนะคะ โอ้โห ถึงต้นเล็กๆแต่ว่า อือหือ ดำเมี่ยมเลยนะคะ โอ้โห เก็บไปกินไปทานได้เลยนะคะที่นี่นะคะ โอ้โห นี่คือบรรยากาศแบบบ้านๆนะคะ นี่ก็เป็น เป็นที่อ่า อ่า พักผ่อนเดินเที่ยวของ อ่าครอบครัวในช่วงอ่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ นี่ก็เป็นแบบบ้านๆนะคะ เป็น เป็นสวนที่อะไรให้เราได้รับชมนะคะ เนี่ยก็อ่าก็จะมาดูนกนะคะเนี่ย นกเห็นไหมคะ นี่ นกอยู่ในกรงสวยมากนะคะ เนี่ยเราก็วันนี้ก็มาให้อาหารนะคะ เราก็เอาเอาข้าว ข้าวหอมที่เราหุงเสร็จนะคะ แล้วก็ใส่ถุงแล้วก็มาให้นะคะ นี่ก็เห็นไหมคะเขาจะรู้นะคะว่าเรามา เพราะเรามาให้ประจำนะคะ เกือบทุกอาทิตย์นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นกุ๊ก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 ไก่นะคะ กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่นะคะ ก็เป็นไก่นะคะนี่ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่สวยงามนะคะ ของเป็นคล้ายๆกับ อ่า ที่ทุกคนอ่าเห็นไหมคะ เห็นไหมไก่ไหมคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามเย็นสบายนะคะ ก็สามารถนั่งได้นะคะ อ่าต้นอะไรเนาะนี่เนาะมีลูกด้วย เหมือนต้นมะกอกไหมคะ ดูเหมือนต้นมะกอกเลยนะคะเนี่ยอ่าฮะ แต่เราก็ไม่มั่นใจนะคะ เรื่องผลไม้นะคะ นอกจากซื้อที่ตลาด <laughs> นะคะ นี่ก็น่าจะทานได้นะคะ นี่ก็บรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ ของบรรยากาศที่ อ่าสวนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีการปลูกผักอ่าเห็นไหมคะ ปลูกต้นหอม ปลูกผักชี นี่ต้นแครอทนะคะ นี่ต้นแครอทนะคะ เห็นไหมคะ นี่นี่คือต้นแครอทนะคะ นี่มีหัวแล้ว นี่นี่นี่มีหัวแครอทนะคะอู้ทานได้แล้วนะคะ เนี่ยหัวหัวแครอทนี่เห็นไหมคะ นี่เป็นหัวแล้วนะคะ นี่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 ต้นเล็กนิดเดียวดูหัวเขาเริ่มเลยนะคะ นี่สามารถสามารถเก็บได้ทานได้เลยนะคะ เนี่ยต้นนิดเดียวแต่หัวเบิ่มเลยเห็นไหมคะเนี่ยต้นดูต้นนะคะ ดูหัวนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ นี่เห็นไหมสวยงามมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ ก็ต้นนิดเดียวแต่หัวใหญ่มากนี่ค่ะ นี่ก็คือเป็นต้นหอมนะคะ นี่ก็เป็นต้นหอมนะคะ ต้นหอมแล้วก็อ่าอ๋อต้นกระเทียม ต้นกระเทียมนะคะ ต้นกระเทียมนะคะ ต้นกระเทียมไม่ใช่ต้นหอมโทษนะคะ อือหือฉุนมากเลยนะคะ นี่ก็บรรยากาศของช่วงเช้าๆนะคะ กับบรรยากาศอ่า แบบบ้านๆนะคะ แบบบ้านๆนะคะ ตรงนี้ก็ มีเสียงไก่ร้อง มีที่อ่า ครอบครัวพาเด็กๆมาเดินเล่นนะคะ ก็จะมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะมีทุกอย่างนะคะ ตรงนี้จะมีทุกอย่างนะคะ จะเป็น มีไก่ มี มีห่าน มีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ได้เพื่อนๆรับชมนะคะ นี่ก็มีลูกแพะลูกหมานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ การที่ว่า อ่าเรา อ่าเข้ามาให้อาหารนะคะ เราก็จะมี ทุกครั้งเราก็จะมานะคะ แล้วก็จะมีมีข้าวมาให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ นี่มีข้าวจะไม่ให้อาหารนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามตอนช่วงเช้าๆนะคะ ช่วงเช้าๆคนจะไม่เยอะนะคะ ก็ก็จะมีอ่า คนทำงานทำเก็บขี้ไก่เก็บขี้ม้านะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่แหละ เป็นบรรยากาศที่อ่าสวยงามตอนช่วงเช้าๆนะคะ นี่ก็ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่สวยสดงดงามนะคะเนี่ยมีเสียงไก่ มีเสียงธรรมชาตินะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่สวยงามของ โซนนี้นะคะ ก็เราก็ได้เข้ามารับชมแล้วก็มาได้ทำอ่าอะไรสวยๆนะคะนี่ก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกแพะนะคะ พวกแพะพวกแกะนะคะ ก็ตรงนี้ก็เป็นไก่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไก่นะคะนี่ไก่ไก่นะคะนี่ อ่าบ้านของไก่นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นแพะนะคะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะคะ การที่ว่าเราเข้ามาในสวนอ่าแล้วก็จะมาให้อาหารนะคะ นี่ก็เป็นบ้านของอ่าไก่เช่นกันนะคะนี่ ให้เพื่อนๆรับชมนะคะ นี่ก็จะเป็น เป็นแพะนะคะ เป็นแพะนะคะ ก็หลายๆท่านก็จะเข้ามาให้กำลังใจ อ่าอ่าเด็กที่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ก็เขาจะปลูกของขายนะคะ เนี่ยดูดอกไม้สวยไหมคะเนี่ยดูดอกไอ้ง่าย ๆนะคะนี่เห็นไหมคะ แต่ก็สวยงามนะคะ ดอกสีม่วงนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ มืดฝนมาแล้วนะคะ มืดฝนมาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ อ่า น่าเห็นไหมคะ ฝนเริ่มมาแล้วนะคะ นี่ฝนตกแล้วนะคะ ฝนตกแล้วนะคะ นี่แล้วก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ ก็บรรยากาศที่ก็จะไม่น่า ออกไปไหนมาไหนนะคะ ก็ อ่าเอ๊ เห็นไหมคะเขาก็จะร้องของเขาแบบแบบนั้นนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะคะ นี่ ก็เอาบรรยากาศแบบบ้านๆนะคะ เหมือนบ้านเราเลยนะคะ บางครั้งที่ที่มาตรงนี้นะคะ ก็นึกถึงบ้าน <laughs> นึกถึงบ้านนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้กลับบ้านเราก็มาทำอ่าเอาบรรยากาศแบบบ้านๆให้ให้กับตัวเองนะคะ เหมือนกับว่าเราได้ไป กลับบ้านนั่นเองนะคะ ก็ ไม่ว่าอยู่ไหนนะคะ เราก็จะไม่ลืมบ้านเกิดเมืองนอนของเรานะคะ เพราะว่าเป็นที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดก็คืออ่า บ้านของเราเองนั่นเองนะคะก็ประมาณนี้นะคะการที่ว่าเราคิดถึงบ้านเราจะมาสวนนี้นะคะให้อาหารไก่ให้อาหารเป็ดนะคะก็เราดูแล้วมันมีความสุขนะคะดูแล้วมีความสุขนะคะนี่ก็เห็นไหมคะเดี๋ยวไก่จะมานะคะเดี๋ยวจะให้อาหารไก่นะคะ นี่ก็มีเขาจะปลูกดอกไม้เล็กๆน้อยๆนะคะเขาจะปลูกดอกไม้เล็กๆน้อยๆแบบว่าให้เป็นสีสันนะคะเห็นไหมคะ มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อือหือข้าวก็เสือไม่ออก มาแล้วนะคะมาแล้วนะคะนี่ อืม เห็นไหมคะ มาแล้วนะคะมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราให้เราให้ข้าวประจำนะเขาจะมาหาเรานะคะนี่ เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักนะคะ นี่เห็นไหมคะ สวยงามมากนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เขาจะไม่กลัวเรานะคะเขาจะไม่กลัวเรานะคะนี่การที่เราให้อาหารสัตว์แล้วเรามีความเพลิดเพลินก็แบบนี้นะคะนี่ก็บรรยากาศหน้า บรรยากาศสวยงามมากนะคะ ก็ทุกคนก็ได้เห็นแล้วนะคะบรรยากาศที่สวยสดงดงามนะคะ เราได้ให้อาหารสัตว์แล้วก็มีความสุขไปจุดนี้นะคะนี่ก็เป็นอะไรที่สวยงามนะคะนี่ก็ หลายๆท่านก็อาจจะได้เห็นนะคะ เอาความสวยงามของ สัตว์เลี้ยงมาฝากนะคะ